ในบรรยากาศในทำงานของที่นี่นะคะ ทุกคนแบบว่าเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ทุกคนทำงานแบบเป็นครอบครัวค่ะ
เพื่อนร่วมงานก็คือจะทำงานเป็นทีมช่วยเหลือกันก็จะคอยให้คำแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันในทุกวันค่ะ
Happy มากครับ รู้สึกว่าความเป็นวัยรุ่นคนรุ่นใหม่อะครับ เรารู้สึกเราอยากตื่นมาทำงาน เจอสังคมแบบเนี้ยเจอพี่เจอน้องเจอเพื่อนอายุมากกว่าก็ชอบคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ก็ happy กับการมีกลุ่มเพื่อนที่เหมือนๆกัน
บรรยากาศที่นี่ก็สนุกสนานครับเป็นกันเองมากๆความรู้สึกเหมือนเวลาเราไปทำงานมันไม่ได้เหมือนแบบว่าเราเข้าไปนั่งทำงานทำงานเราก็กลับบ้านมันเหมือนกับเราได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ทำงานด้วยกัน
ที่นี่นะคะมีการแบบว่าจัดอบรมบ่อยครั้งอะค่ะทำให้เราแบบว่าเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกๆวันนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่นะคะมักจะเป็นคนที่แบบว่าต่างวัยสูงวัยหรือแบบว่าอายุยังน้อยอะค่ะทำให้เรารู้สึกว่าต้องพัฒนาตัวเองในทุกๆวันนะคะก็จะทำให้เราเก่งขึ้น
จากคนที่เคยทำแค่การตลาดมาครับ แต่วันนี้พอเราไม่ได้แค่คิดแล้วเนาะเราลงทำทั้งแบบยิง ad ด้วย การคุยกับคนด้วย การเป็นหัวหน้าคนด้วย ผมรู้สึกว่ามันได้พัฒนาทั้งทัศนคติความคิด แล้วก็วิธีการทำงานต่างๆ ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ที่นี่จะปลูกฝังเกี่ยวกับพวก mindset การพัฒนาตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็คือเวลาเราทำงานเนี่ยเราต้องมีการตั้งเป้าหมายด้วยแล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน
ชอบที่สุดเลยคือจะมีราคาส่วนลดให้พนักงานซื้อทุกๆสิ้นเดือนด้วยค่ะ
ทุกคนนะคะมาสมัครงานที่บริษัท Infinity เยอะๆนะคะ ที่นี่เป็นกันเองทำงานแบบเป็นครอบครัวค่ะ รับรองทุกคนจะสนุกแล้วก็ happy ในการทำงานทุกๆวันเลยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกๆคนเลยนะลองเข้ามาสัมผัสดูนะครับบริษัท Infinity Blue ครับ
ค่ะก็ใครที่กำลังว่างงานหรือว่าหางานอยู่นะคะแนะนำบริษัทเราไว้อีกหนึ่งที่แล้วกันนะคะเพราะว่าบรรยากาศดีเพื่อนร่วมงานดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญการเดินทางสะดวกด้วยค่ะ